สวัสดีครับผม วิถีไทบ้านไปไปเลยครับผมไปเลยครับผม นี่ปูกระเบื้องครับผม วันนี้ว่าจะมาปูกระเบื้อง เพราะว่าตอนนี้ที่ทำ เครื่องอย่าง เตียง เตียงเขียวครับมันลอยล้อแล้ว นี่ตัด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  แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวจะบอกเครื่องมือไม่ครบ อ่ะดูกระเบื้องเลย ดูกระเบื้อง ขั้นแรกครับผมปูเบื้อง ช่างเก่งขนาดไหนก็อย่าทิ้งเชือก ผมจับระดับได้ครับ รับได้ แล้วก็ข้างล่าง นี่เราก็มาจับเชือก ปูเองง่ายๆครับ เดี๋ยวจะหาไม่บอก แล้ว มีเครื่องมือแล้วไป แล้วจะบอกว่าไม่มีเครื่องมือ ง่าย นี่ก็จ้างพี่น้อง เป็นอะไรกัน นี่ จ้างเขาก็แผ่นหนึ่งก็ หลายหลายตังค์อยู่ อืมเดี๋ยวบอกว่าเครื่องมือไม่พอนี่ เนี่ยลายแล้วออกไปลายแล้ว ปูง่ายๆ แค่กระเบื้องไม่ยากอะไร แค่นี้เสร็จแล้ว เอามันเต็ม ตอนนี้มันเต็มหมด บีบมาก ก็ต้องซีเรียส ใจเย็นครับ แต่คนจ้างเขามันจะเบิดหลายกว่าอันทำเองเลย ปูดเลยครับนี่เรียบร้อย อืมนะ ง่ายง่าย ทำบ้านเลยนะเนี่ย หยิบ ง่ายครับ เชือก เชือกตัวนี้เราอย่าลืม ดูครับผม ลายมันสวย ง่ายครับ เรียบร้อย นี่อะไรเลยง่ายๆตัวนี้ก็จ้างช่างนะครับ ร้อย ดูมุม มุมนี้มุมนี้ มุมนี้ไม่ได้ ไม่ได้รู้ใหม่ รู้ใหม่ นะยังไม่เต็ม วนไม่เต็มเพิ่มอีกน้อยหนึ่ง เพิ่มมาน้อยหนึ่ง ตัวนี้มันเต็มแล้ว เต็มแล้วก็อีกน้อยหนึ่ง สำหรับคนที่ ปูกระเบื้องเองครับไม่ต้องเสียค่า ไม่ต้องเสียค่าสั่งครับ ง่ายๆครับ ค่าจ้างเขานี่ก็ แผ่นหนึ่งประมาณสิบบาทครับ เพียงสิบบาทปุ๊บเรียบร้อยแล้ว มุมนี้ มันก็มุมนี้ดู นี่มุมนี้เอามุมนี้ได้ นี่มุมสองแผ่นนะ แผ่นเดิมมัน แล้วก็มุมนี้ มุมนี้มุมนี้ได้นะ ปู ครับผมปูคนเดียวครับ เนี่ยหนึ่งแผ่นแล้ว หนึ่งแผ่นจะเป็นเงินประมาณ กองละแปดสิบ แผ่นหนึ่งกับสิบกว่าบาทนะครับแผ่นหนึ่งกับสิบกว่าบาท เม็ดหนึ่งอ่ะ มีอยู่หกกล่องครับหกหกแผ่น กล่องละหกแผ่น สิบกว่าบาท โอ้วันละร้อยแผ่นครับเหลือๆแล้วครับวันละสิบกล่องนะ ไปร้อยบาทแล้วครับ เอาวันละ หกกล่องก็พอครับไม่ต้องเท่าไหร่ สิบกล่อง สิบกล่องกระจ้างเขาก็ประมาณแปดร้อยบาทแล้วครับ เป็นอาชีพที่ง่ายๆครับแต่ว่า ในความอดทนนิดนึง เนี่ยกูคนเดียวครับ ลูกน้องก็บ่มี ผมคนสมบูรณ์ให้กูคนเดียว มาดูแผ่นที่สองครับ ที่สอง ที่มาที่มันจะเจอแผ่นที่ลองดู ปาดเรียบของเราไป ปาดเรียบมันก่อนปึ๊บ ปาดเรียบว่า แต่รับเลยต้องมาจะตีครับนะเปิดแล้ว ลืมเส้นลืมเส้น ตรงนี้ทำไม่ได้ เก่งขนาดไหนครับแต่ตรงนี้เอ็นครับ แต่พวกช่างไงตรงนี้เอ็นไปไม่รอดครับ ผมมันไล่ๆแล้ว ตรงนี้เอ็นครับ เราจะเปลี่ยนผ้า แล้วก็ลูดปึ๊ดเลยนี่ นี่ ตรงนี้ก็อยู่แล้ว ตรงนี้ก็อยู่แล้วเนาะ ปลายนี่มันจะบอต่อกันครับเราจะเอาฝั่งไปฝั่งเดียวกัน มันจะมีอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งนี้มัน มันจะบริเกลือไปมันจะเกลือไปนาเดียวครับไหนก็ไม่มีนานี่ก็ไม่มี มันจะเกลือไปนาเดียวเราจะไปทางเดียวกันมันจะไล่กัน เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับผม ผ่านครับสิบนาทีสองแผ่น จิบจิบสิบนาทีสองแผ่นครับผม ปิดเบิ้งสิบนาทีสองแผ่นนะ ยังยังสาเลยครับหนึ่งสิบนาทีสองแผ่น เอาเป็นชั่วโมงนะครับชั่วโมงละ ชั่วโมงละกองครึ่งโอเคสบายดี